ตำบลบ้านแซวเรา มีศักยภาพที่จะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เขายังขาดความเชื่อมั่น เศรษฐกิจชุมชนเนี่ยเราไม่ได้มองเงินเป็นหลัก อย่างเช่นในการพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวหมู่บ้านโฮมสเตย์ก็จะมีรายได้เข้ามา กลุ่มทอผ้าเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาศึกษาดูงานเนี่ยจะได้ค่าวิทยากร เราติดลำน้ำโขงเราจะมีเรือบริการนักท่องเที่ยว กลุ่มสมุนไพรตำบลบ้านแซวเป็นต้นแบบตำบลสุขภาพ คือมันเป็นการกระจายรายได้ได้มากได้น้อยไม่เป็นไร ก็แบ่งปันกันได้อย่างมีความสุข ในหลวงท่านพระองค์ท่านจะเน้นมากในการให้ทุกคนสามารถทำได้แบบง่ายๆ มันไม่ใช่เรื่องที่ยาก ความรู้ของในหลวงที่ได้ทรงกลั่นมาให้พวกเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะเราเอามาเป็นแนวทางปฏิบัติ เราสามารถที่จะอยู่ได้อย่างยั่งยืน